มาอ่านละ
เซิร์ฟบนเหรอไม่เซิร์ฟล่างเหรอ
เดี๋ยวบ้าง
เฮ้ยเสร็จกูอัดด้วยแป๊บนึงเข้าไป
อ่านแล้วเนี่ยนี่โผล่มาดิ
โอ้เฮียห้องไหนอะ
ทำอ่ะทำไมวะอ่านให้หมวยดูเหรอ
เออ
เพื่ออะไรวะ
ไม่จบเลย
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
อยากจะห้ามกันไปแล้วนะไอ้ช่างแง
บอกให้รีบมา
เข้าอยู่ พอมันค้างกันเนี่ย
ครั้งพ่ออีอ้วนปะ ฮะ
ใช่
เด้อ
ฮะ
นี่ส่วนหนึ่งของครอบครัวไปไหนแล้ว
ไป
อีอ้วนนะ
แม่งยังอยู่ไอ้สัตว์
อะไรวะกูไม่เข้าใจ
มันเป็นที่โป๊แล้วมันเด้งชอบเด้งจอมัน
เป็นเหยื่อสังเวยเลยทีนี้
โปรแกรมเด้งไม่ได้โปรนะ เว็บไอสัตว์
<laughs>
เนียวค้างไอ้นิกโอ้อะไรของมึงวะ
เว็บเกมก็ไม่ใช่นะเว็บโป๊
โอ้จอบออะไรอย่างงี้ก็แย่เลย
กูไม่ดูแล้วกันไอ้ควาย ค้างกันเนี่ยนิกได้ยินวะเนี่ย
ได้ยินได้ยินกูกำลังเข้าเล่นเกมหรอ
กูกำลังเข้าแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยแหลกแหลก
มึง12,000นี่ซื้อเฮียได้บ้างเนี่ย
กูรับเรียบร้อยแล้ว12,000เนี่ย
กูก็รับเรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์ ถามว่าซื้ออะไรได้มั้ง
เดี๋ยวไปช่วยไอ้ง่อยรับปะ ง่อยแจกต้อง30ตัวนะช่วยมารับ
โห ไม่บอกกูว่า
เออไปรับให้ง่อยเด็กง่อยให้มึง30 ตัวเลยนะเว้ย
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอามาดิ
ช่วยช่วยส่ง
เอา ID ซิปมา
เดี๋ยวค่อยถ่ายมันเดี๋ยวค่อยถ่ายมันรอนมา
ช่วยอะไรวะ
เอา ID ซิปแชทมาเดี๋ยวเข้าไปให้
มีตัวเด้อ
แหมขอไม่เกิน2,000หรอกไอ้ควาย
เดี๋ยวเอาตัวไก่ส่งให้รอพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้วันเกิดกูเว้ย
ควายแล้วคราวนั้นใครไถกูไอสัตว์
แหมไอ้บอยได้ปืนแล้วหายไอ้หน้าเม็ด
ปืนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
400 นัดนะมันแข่งนะได้ปุ๊บหายปุ๊บเลย
วันแข่งไอ้สัตว์แล้วกูพูดขอบคุณว่าไอ้หน้าเหี้ย
แข่งเอาลงแข่ง 2 ชั่วโมงแล้วก็หายไปเลย
อ้าวไอ้สัตว์มันก็ต้องแข่งแค่นั้นไอ้เหี้ยล่ะ
โอ้โหมันไม่ใช่อ่ะเพื่อนมันต้องเล่นด้วยกันดิวะ
ไอ้วันนี้เล่นได้สัตว์แม่ไม่อยู่
มันอยู่เล่นได้เลยกลัวแล้ว
ไม่ได้ไอ้สัตว์
บอยอย่าทำขี้
โดนแบนไอดี
เหลิงเล่นเดี๋ยวก่อน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนแบนไอดี
โอ้ขี้เหลิงไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเหี้ยเลิกแล้ว ไอ้สัตว์ไอเอามาเลยเอาไอดีมา
เอาไปเลย ไอ้เช่นนี่เห็นเงินปุ๊บรีบเลยทันที่มาอัดคลิปกับกู
มึงอยู่ไหนอะมึงชื่อเหี้ยอะไรล่ะ
กูเล่นตัว signature เนี่ย 1/7 อ่ะไอ้ควายมึงเห็นกูงอนตัวไหนมันก็มาตัวนั้นแหละ
แค่นั้นไอ้ควาย กูเข้าแล้วเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ลูกซองนี่ยิงคนอ่ะเบาเบาแต่ยิงไอเนี่ยโคตรแรงเลย
ยิงหุ่นเนี่ยนะ
ยิงหุ่น20ยิงคนนัดละ7เนี่ยโอ้โห
โอ้กูเหนื่อยใจเลยเป็นภาระของสังคมและทีมอยู่แล้ว อะไรหน้าเหี้ยมันจะให้กู login ให้ไหมเนี่ยตัวใกล้มันเนี่ย
เดี๋ยวดิรออัดคลิปให้เสร็จก่อน
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยค้างนะเนี่ยเพราะมึงไงนิโก้
โทษกูอีกแล้ว
ใครวะคุณ
เฮ้ยสิไม่เหมือนกับน้องนั่นนี่หว่า
มันค้างครึ่งจอ
อ้าวไอเตอร์มีใครวะ
เนี่ยค้างทั้งจอเลย
ไม่กดออกไปก่อนดีวะ Alternate Control Alternate Delete กดไป
User disconnected from your channel.
มันรีคอมเลยวะ เตอร์อยู่เปล่า
ไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยนิกเอาปืนให้กูดูดมึงดิ
ปืนไหนอะ
ที่ไหนได้หมวยบอกไอ้หน้านิกมึงจะเติมทำไม
กูมีพิกาซัสไง
หมวยบอกไอ้ควายกูซื้อโค้ดเบกาซัสมาแล้ว
มันมีขายอ่ะโคตรเวทัสมึงอ่ะ
มันมีดิเหี้ยโค้ดแพนด้ายังมีไอ้สัตว์
มันขายเมื่อไหร่
เมื่อนานมาแล้ว
อันนี้ไม่ต้องเติมซื้อเนี่ยมันเติมแล้วมันได้ฟรีๆเลยเนี่ยกูเลยเอา
ไอ้ ปืนมึงชุดมึงกี่วันไว้นิก
ครึ่งปี
1 ปี
ครึ่งปี มั้งนะถ้ากูจำไม่ผิดนะ
ครึ่งปี
เออ สีขาวเลยนะใช่ไหม
เออ
เออนานอยู่อะ
มี28ยังหา
วันนี้ยังไม่ได้ปั๊มเลยกูไม่มีใครปั๊มเลย มันมีห้องปั๊มเหรอแต่ไม่รู้พาร์ทอยู่ทีวะ
มันไม่มีคนปั๊มแล้วเหรอวะ
ไม่รู้เป็นพวกอะไร
อะไรเฮียโต้ไม่ปั๊มแล้วเหรอ
ก็แบบไม่ได้แบบพวกปั๊มไง
ทำไมมันปิด ไหนอะมีใครบอกมีเก้งมีเกียรติ เฮ้ยเน็ตกูหลุดโอ้ไม่
แต่เมื่อก่อนแม่งเรียกกูชวนปั๊มเลย
ตายเลยเน็ตหลุดแต่พี่ปิง 300
ไอ้เฮียโต้ส่งของให้บ้างดิ
นี่ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับง้อเต็งกับ
อะไร
แซลมอนนะครับ
User joined your channel.
ที่ให้
จุงเบยครับผม
ช่วยเราปั๊มนะครับผม วายเผื่อแป๊บเดียวกูยศเท่ามึงแล้วอ่ะ
ยาอ่อนถ้ากูปั๊มกูก็เลยกูบอกเลย กูเลิกเล่นเลยสัส
โอ้ยเฮ้ยคนเหล็กกันเลยเนี่ย
คำว่า ข้ออ้างไม่มีผลในสนามรบเว้ย
ไอ้ควายแล้วยศไปเกี่ยวเหี้ยสนามรบ
กูเปรียบเทียบเว้ย
เปรียบเทียบจำเหี้ยรถไม่เกี่ยว
มันสามารถสั่งให้มึงออกไปได้อะยศอะ
เออใช่มียศเยอะแล้ว
แก
กูว่าเดี๋ยวนี้ไก่แม่ง
แบบสามารถข่มได้บอกว่า ไอ้บอยไอ้ยศอ่อนเอ้ยเงี้ยสามารถข่มได้
ดีเกิน ไอ้เหี้ยนิกมีปืนนั้นเหรอ
ถึงนั่นไหนปืนเนี่ย เอากระบอกไหนอะเอาดิ
เออ
มายืม เมื่อคืนด้วยนะแม่
มึงเติมเหรอ
บอกว่ากูจะเอาเปกัสซัสมึงอะไรมึงเนี่ย
เว้ยเดี๋ยวกูโทรบอกแนนเลยแนนบอยเจ้าเบกตัส
บอกว่าไง นะแนนขอซื้อชั่วโมงหนึ่ง
เรื่องใหญ่โต
ไอ้เอามาดิเหี้ย
โต โต
ไงเพื่อนเตอร์
ไอสัตว์ไหนอ่ะ
โต
เออลองตายก่อนใครตายละ
โธ่หวยเอ้ย
ตายละ บอยมาเอาเพื่อน กูให้เองยืมลูกซองกำนันเปาะ
โอ้ยมันยิงไม่ตายวะ
เอาดิ
เอาบอยไป
สัตว์เอาบาเล็ตนั้น
เอามาดิเหี้ย
โดนแล้วแน่เอาแล้วอะไรให้กูอ่ะ
เออ
ไอ้ควายใช้ไม่คุ้มเลยเฮีย
โอ้โหหวย แป๊บนึงเดี๋ยวกูโดนอย่าเพิ่งเก็บ
เก็บก่อนเดี๋ยวหายเอาที่กู
เอามาให้กูไอ้สัตว์
กระโดดยิงแม่นเลยนะเอาไป
มาดิ ยิงคนไม่ตายกูบอกเลย
มันไม่ยิงหุ่นแรงอยู่อะ
มันมีผลกับหุ่นในสัตว์
มันไม่อ่านเลยวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ที่มัน
โอ้โหอย่างงี้วะ
บักหนาเป็ดไอ้สัตว์
แม่โทรไปเดี๋ยวเขาโทรมา
ว้าว
ไอ้หน้าเหี้ยเตอไม่แดกเหล้าเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวตังค์ก็หมด กูยืมโทรมั่ง
เหี้ยอะไรวะง้อเตงอย่าบังดิ
เพียงระเบิดไว้
กูบังเหี้ยกูมาตั้งนานแล้วโซ่ปืนแบบ
บอยเนี่ย ปืนเนี่ยที่มึงไม่เอาอ่ะบอย
เวยปืนเกียร์ในสัตว์
เอาไว้ยิงที่ยิงกัดด้วย
กลัวนะให้มันมาเถอะ
โอ้ไม่ทันได้ยิงเลยว่ะ
อย่าอ่อนเลยวะ
กูเหลือหนึ่งใจเย็น
แล้ว
ตายเลยสัตว์
เพียงระเบิดไปแล้ว
ปืนแม่งเกาะผมจัดเลย
โวยค้างไอ้เหี้ยรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานจันทร์
อ้าวมึงยิงกำแพงทำไมอ่ะ
กูค้างไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ที่กูว่าค้างเห็นมึงวิ่งไถพื้นเลย จ้า
ลูกหมดเหรอ
โก้ปี2008อู้ กดยาทีแล้วกัน
โอ้ตายเลย ปลาเหล็กดีกว่า ปลาเหล็กแล้วอ่ะ
เยอะเว้ย มีปืนเยอะ
แต่ไอ้เหี้ยสไนด์ดำมันไม่ค่อยมีเลย
พี่เตอร์มึงอย่ามาทำเป็นป่อนประสาทดิ
แต่คุณออฟดำ
ไปกูเองกูเอง
คลิปมาบอกคิดถึงหมวยเดี๋ยวกูไปหาตั๊กมันไป
ตักเหี้ยมีคนใหม่แล้วไอ้ควาย
ตั๊กบงกฎ
กูซิหมากูด้วยสัตว์
มีคนใหม่แล้วไม่ใช่ โอ้ยเหี้ยกระซิบ
สงสัย
เธอบอกว่า
หากู
ต้องการ
คิดถึงไฮบิดเนี่ย
ไม่ใช่เป็ดไอ้เหี้ย
นี่คิดถึงนายจึงเบอร์ไอ้สัตว์บินตะเกียนแป๊บแล้วค่อยไปบอกแฟนมึงไอ้เตอ
ทำตัว
เพื่อนกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก
โดนแล้ว โดนไม่ไอ้สัตว์เรียบร้อยแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์ คำว่าเพื่อนมันไม่มีหรอกใน
เรียบร้อยแล้วเตอร์
อะไรเดี๋ยว
สังคมนี้เพื่อน
ตัดคลิปก่อน วันนี้ต้องขอสนับสนุนด้วย
หักหลังแม้กระทั่งคน
ไม่ไม่มีคำว่าหัก
ที่อยู่ด้วยกัน
วันนี้
หลัง
เลว
มีคำสนับสนุนนั่นแหละ วันนี้ขอสนับสนุนรายการด้วยครับส
คำว่าอะไรวะ
เย้ไอ้เฮียโต้มีชุดไอ้นี่ด้วยเหรอวะเปิดกี่กล่องวะ
ปอนเซอร์ของเราครับ คุณแซลมอนครับจากแคนสุภาษิตนะครับผม
คำว่ารักอะ ไม่มีแคนครับไร้สังกัดตอนนี้
อ๋อเอ็มแคนนะอ๋อโอเค
มันได้ดีนายตัวเองจะแคร์แล้ว
มาละตัดคลิปละ
ดีนาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ทำไมมึงแค่เวล4เองวะไอ้เฮีย